สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราก็มาอยู่กับ SS Motor Gear นะครับ ตัวนี้เป็นแบบเพลา hollow shaft shrink disc นะครับ อย่างที่คลิปวิดีโอสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่ส่งให้ทุกท่านดูหลักการทำงานแบบเดียวกันนะครับ ก็คือตัว shrink disc เนี่ยจะเป็นตัวบีบปลอกเพลาเกียร์นะครับ ทุกท่านจะเห็นว่า มันจะมีตัวสกรูไว้ขันนะครับ ตัวปลอกเพลาเกียร์ก็จะไปบีบเพลาเครื่องจักรอีกทีหนึ่งในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ backstop นะครับ ชุดนี้เป็นมอเตอร์ติด backstop นะครับ หรือว่าตัวป้องกันการไหลย้อนกลับ เมื่อเราถอดฝาครอบออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านมาดูการทำงานของมันก่อนนะครับเมื่อเรากด forward นะครับ เพื่อกด run เพื่อเดินหน้านะครับ ตัวมอเตอร์ก็จะหมุนได้ปกตินะครับ ทุกท่านจะเห็นว่ามันหมุนได้นะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนโหมดนะครับ เราเปลี่ยนโหมดแล้วกด reverse นะครับ กด run เพื่อให้มันถอยหลังมอเตอร์ถอยหลังเนี่ยถ้ามอเตอร์ปกติจะถอยได้นะครับ แต่ว่าชุดนี้ถ้าติด backstop ไปจะถอยไม่ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ ว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เมื่อถอดฝาครอบออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
หลักๆตัว backstop ก็จะมีอยู่ 4 ส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับจะเป็นส่วนของวงแหวนด้านนอกหรือว่า outer rack นะครับ
วงแหวนชุดนี้ก็จะเป็นชุดวงแหวนด้านนอกนะครับ ที่เอาไว้ยึดกับโครงสร้างมอเตอร์ และเอาไว้ครอบส่วนโครงสร้างอื่นๆนะครับ
ในส่วนที่ 2 ก็จะเป็นลูกกลิ้งเล็กๆนะครับรอบวงนะตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญของ backstop เลยทำหน้าที่ค้ำล็อกเมื่อเกิดแรงย้อนนะครับ อธิบายหลักการทำงานคร่าวๆนะครับ ในขณะที่มอเตอร์หมุนในทิศทางปกตินะครับ ตัว inner rack เนี่ยก็จะหมุนตามลูกกลิ้งนะครับ ก็จะหมุนอิสระนะครับ ไม่มีแรงค้ำนะ ระบบจะหมุนลื่นไม่มีแรงต้านนะครับ เพราะว่าตัว backstop เนี่ยมันไม่ได้ทำงานตลอดเวลานะครับ แต่ว่าเมื่อเกิดการหมุนย้อนกลับของตัวเพลามอเตอร์นะครับ อย่างเช่นในกรณีของไฟดับโหลดดึงกลับอะไรต่างๆเนี่ยนะ โดยเฉพาะพวกงานสายพานลำเลียง หรือว่างานกระเพาะลำเลียงนะครับที่ ลำเลียงโหลดหนักๆขึ้นสายพานขึ้นกระเพาะเนี่ยนะครับ มันจะมีการดึงกลับนะฮะ เมื่อโหลดพยายามดึงกลับเนี่ยตัวเพลานะครับมันก็จะหมุนย้อนกลับตามนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่า
ด้วยนะครับ
backstop เนี่ยมีลูกกลิ้งนะฮะ ลูกกลิ้งจะถูกบีบค้ำระหว่าง
ให้
inner กับ out เกิดการล็อกทันทีในระดับแบบมิลลิวินาทีเลยนะฮะ
เกิด
มันทำให้เพลาหยุดนิ่งแบบทันทีทันใดเลย มันจะไม่มีการไถลไม่มีการ delay นะครับ และก็จะไม่มีระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ในส่วนที่ 3 ก็จะเป็นวงแหวนด้านในหรือว่า inner rack นะครับ ตัวนี้จะต่อกับเพลา มอเตอร์นะครับ หมุนไปพร้อมกับเพลามอเตอร์นะครับ แล้วก็หน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นตัวค้ำลูกกลิ้งในส่วนที่ 2 นะครับ
ส่วนที่ 4 นะครับ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นตัวลิ่มนะครับ ที่เป็นตัวป้องกันการหมุนตามของ inner rack นะครับ
แต่ถ้าเรากลับฝั่ง backstop ไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยสลับฝั่งกันนะครับ เมื่อเรากด forward เหมือนเดิมนะครับ ตัวเพลาจะล็อกทันทีนะครับ
อันนี้ forward ตามเดิมนะครับ
ถ้าต้องการให้ตัวมอเตอร์หมุนได้นะครับ ต้องกดไปที่ reverse นะครับ
ปิดเลย โอเค แสดงว่าหลักการของ Backstop ก็ประมาณนี้นะครับ คือถ้าสมมติว่าลูกค้าสั่งผิดหรือว่าสั่งตรงกันข้ามทิศทางกับที่ตัวเองต้องการนะครับ ก็สามารถแบบเปลี่ยนสลับตัว Backstop ได้นะครับ ก็คือตามคลิปวิดีโอ ที่ทำให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับโอเค ตามนี้ครับผม
ส่วนอันนี้ก็ให้ทีมงานนะครับ สลับ ฝั่ง backstop ให้กลับไปเป็นฝั่งเดิมนะฮะเพื่อให้ตรงกับอินเวอร์เตอร์ที่เซตไว้นะครับ เดี๋ยวทีมงานมาทำต่อหรือเอาไปโชว์ที่อื่นเนี่ย
โอเค
จะ
สลับเลย
ติดปัญหาได้นะครับโอเคเราสลับ
สลับฝั่งนะครับ
backstop ก่อน
ตอนนี้เรากลับ stop เรียบร้อยแล้วนะ ถ้ากด forward นะครับ ถ้ากด forward มันจะต้องถ้ากด run มันจะต้องหมุนนะครับ โอเค
หมุนแล้ว
ถูกต้องนะครับ
อันนี้หมุนแล้ว
โอเค
stop เลยนะ
stop เลยครับพี่เอ็มลอง
Reverse นะครับ
ลอง reverse ทีนี้
Run ครับ
เราก็ลืมถ่ายตอน reverse ไปนะ
ไม่หมุนครับ
เมื่อกี้ไม่หมุนครับตัวนี้ โอเค โอเคครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับมอเตอร์เกียร์ SAS เรามอเตอร์เกียร์แบรนด์คนไทยเพื่ออุตสาหกรรมไทยเพื่อโรงสีข้าวไทยนะครับ ติดต่อมาที่บริษัทเราได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้บริการ กับลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ